สวัสดีครับวันนี้ จะมารีวิวแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า iMovie นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับของ Apple นะครับก็คือไอคอนตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองคลิกไปดูนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ ช่วยในการตัดต่อ ไฟล์วิดีโอนะครับ ทำแบบง่ายมากนะครับขั้นแรกเนี่ยคือเราต้อง start ที่ New Project ก่อนนะครับโดยคลิกไปที่ ตรงที่ New Project นะครับ ทีนี้เนี่ยผมได้บันทึกไฟล์วิดีโออัดเก็บไว้แล้วนะครับสามไฟล์ด้วยกันนะครับทีนี้การที่เราจะเลือกไฟล์ลงมาเนี่ยเราก็คลิกไปที่ ไฟล์วิดีโอเราสามารถ play ดูได้นะครับว่าไฟล์นี้คือเล่นยังไงนะครับ แต่อันนี้ผมเรียงไว้แล้วนะครับก็เอาลงมาก็กดลูกศรลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะ ลงมาเรียบร้อยนะครับ ผมเอานี้ลงมาอีกนะครับ นะครับ นอกจากเราจะใส่ไฟล์วิดีโอไปได้แล้วเนี่ยนะฮะ ยังสามารถใส่รูปได้อีกนะครับก็ให้มาเลือกที่ ไอคอนตรงนี้นะครับเป็นรูป นะครับไปดูใน Camera Roll นะครับ รูป ผมอยากจะใส่รูปนี้นะครับ เป็นรูปตอน title นะครับช่วง title ให้เราแตะไปที่ไฟล์รูปตรงนี้นะครับเราสามารถ ยืดขยายได้นะครับว่าอยาก ให้เล่นนานแค่ไหนนะครับ เราก็ลองดูนะครับผม ยังไม่พอ นะครับ ผมอยากจะเพิ่ม รูป ตอนช่วงจบสุดท้ายด้วยนะครับ สักสองรูป นะครับ ทีนี้ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับเดี๋ยวเราลองมาเพลย์ดูก็ ดูก็กดจากตัวนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวอูคูเลเล่กันนะครับผม
นะครับ ทีนี้เนี่ยเอ่อ มันการ Presentation ตัวนี้มันจะขาดสีสันไปนะครับเราสามารถใส่เสียง ซาววิดีโอได้นะครับโดยคลิกมาที่ ไอคอนรูปตัวโน้ตตัวนี้นะครับผม สามารถเอ่อ เอาเพลงใน playlist เราก็ได้นะครับ หรือว่า จะใช้ธีมที่ Apple เตรียมให้ก็กดที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ลองฟังดูก่อนได้ นะครับ ว่าเราต้องการ แบบไหน แต่อย่างตัวนี้นี่ผมทำเป็น present อูคูเลเล่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นผม อยากได้ไฟล์นี้แหละ นะครับ คลิปเสียงนี้ก็จะลงมาทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ตัวนี้เนี่ยเราลองมาแตะที่คลิปเสียงสีเขียวตรงนี้นะครับ แตะไป นะครับเราสามารถ เพิ่มลดระดับเสียงตรงนี้ได้นะครับเสียง ของ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมปรับมาสักขนาดนี้แล้วกัน ไม่ต้องดังมากเกินไป นะครับ หรือสามารถลบทิ้งก็ได้นะครับ โดยกด delete คลิปตรงนี้นะครับผม แต่อันนี้ผมจะไม่ลบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวอูคูเลเล่กันนะครับผม
ดูมีสีสันขึ้น
นะฮะ
นะครับ ทีนี้ตัวนี้ทำอะไรได้อีกนะครับ เราจะสามารถใส่ไฟล์เสียงตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ่ายวิดีโอตรงนี้ก็ได้ แต่เนื่องจากผมได้เตรียมไฟล์วิดีโอไว้แล้ว เพราะนั้น ในส่วนนี้ผมก็ขอข้ามไปนะครับผม ทีนี้เรามาดูตรง setting ตรงนี้นะครับ รูปเฟืองตรงนี้นะฮะ ครับ ตัวนี้เป็น Project Setting นะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่า จะเป็นแบบไหนนะครับ สมมุติว่าเลือกแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ คือเป็นการ fade ระหว่างไฟล์สองไฟล์ เรามาดับเบิลคลิกที่ตัวนี้ครับ สามารถเอาเป็นแบบธีมก็ได้นะครับ เมื่อกี้เราเลือกธีมยังไง ลองค่อยๆเลื่อนดูนะครับ พอเวลาจะเปลี่ยนเห็นไหมครับ มันคือการเปลี่ยนของธีมตัวนี้นั่นเองที่ผมเลือกไปนะครับ นี้เราอยาก ได้ธีมอะไรเราก็เลือกได้นะครับ หรือว่าจะให้กลับเป็นแบบเก่า ก็คือ cross นะครับ จะให้นานกี่ sec นะครับ cross ตัวนี้ เป็นการ cross ระหว่างไฟล์สองไฟล์นะครับ ผมให้เซตอยู่ที่หนึ่ง sec นะครับผมอ่าลองมาดู มันก็จะเป็นการ cross กันระหว่างภาพเห็นไหมครับ ภาพจะซ้อนกันนะครับ ระยะเวลาในการ cross ก็คือหนึ่งวินาที แต่ถ้าเกิดว่า เราดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ เลือกที่ none นะครับ none นะครับ พอเวลาไฟล์เลื่อนมา ก็เปลี่ยนทันทีเลยนะครับ ไม่มีการ cross ของภาพนะครับ แต่ผม ตัวนี้เพื่อความ smooth นะครับ ผมอยากได้เป็น cross ตัวนี้แหละครับ สักหนึ่ง sec นะครับผม โอเค ทีนี้ที่ setting ตรงนี้มีอะไรอีกนะฮะ fade in from black นะครับ คืออะไร สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ คือก่อนที่จะเข้ารูปเนี่ย ภาพจะมืดๆมาก่อน แล้วก็ค่อยๆสว่างนะครับ นี่คือการ fade in from black นะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งคืออะไรนะฮะ fade out to black นะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่ fade out ก็คือสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองติ๊กดู นั่นก็คือเวลาจบ เห็นไหมครับ มีไอคอนขึ้นมานะครับ เวลาจบไฟล์ ก็จะมืดลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มี ถ้าก่อนหน้านี้เราเราปิดไว้นะครับ เวลาจบไฟล์เนี่ย ก็ยังคงเห็นภาพนี้เหมือนเดิมนะครับ นี้ผมต้องการ fade out to black ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ลองมาดูไฟล์กันว่า ใช้ได้มากน้อยเพียงใดนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวอูคูเลเล่กันนะครับผม นะฮะ ตัวนี้เป็นอูคูเลเล่ ยี่ห้อคาเนเลียนะครับ Made in Hawaii นะครับ ตัวนี้เป็น All Solid ทั้งตัวนะครับ เนื้องานบานีนะครับ ตัวนี้ทำจากไม้โคอะนะครับผม จากประเทศฮาวายนะครับ เป็น All Solid ทั้งตัว นะครับ เคลือบสีแบบ gloss lacquer ครับผม ครับเดี๋ยวเราจะลอง test เสียง เจ้า คาเนเลียกันเลยนะครับตัวนี้เป็น ไซส์คอนเสิร์ตนะครับผม ลองฟังดู เสียงใช้ได้เลยครับตัวนี้ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว อูคูเลเล่นะครับผมก็อยากให้ทุกคน มีดนตรีในหัวใจทุกคนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นะครับ ส่วนไอคอนตัวนี้นะครับ อธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับ ที่มุมนี้คือ undo นะครับ ก็คือทำย้อนกลับไปหนึ่ง step นะครับ ทีนี้พอสมมุติว่าเราพอใจแล้วว่าเราจะเอาคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็มากดที่เมนูตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเกิดมาหนึ่งโปรเจกต์ของเรานะครับหนึ่งโปรเจกต์ตัวนี้นี่ยังอยู่ใน iMovie อยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำการส่งออกนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราจะสร้างตัวนี้เนี่ยให้เป็นไฟล์วิดีโอ ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ สามารถแชร์ไปที่ Camera Roll ถ้าเกิดว่าตรงนี้ก็ไปที่ Camera Roll ได้นะครับ ไปที่ YouTube ได้ Facebook ได้นะครับ ได้หลายสื่อนะครับ สมมติว่าผมจะเซฟไปที่ Camera Roll ก่อนนะครับ เขาก็ถามอีกนะครับว่าคุณต้องการไฟล์วิดีโอเนี่ยขนาดปานกลางขนาดใหญ่หรือว่า High Def นะครับ มีให้เลือกนะครับสมมุติว่าผมต้องการสักเอา Medium แล้วกันนะครับ ทีนี้เขาก็จะทำการ exporting movie ตรงนี้นะครับ ไปเก็บไว้ที่ Camera Roll ของเรานะครับ ก็ขอจบการรีวิวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า iMovie เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ